เดี๋ยวนี้โมเวฟที่ไหนแกมันเลย อ่ะทั้งแป้งได้แล้วมั้ง โอเค
ค่ะเช้านี้เรา กินโอโคโนมิยากิกันนะคะ จะมีสองแบบ อันนี้จะเป็นใส่ผักนะคะ ใส่ผักใส่กะหล่ำปลี แล้วก็อันนี้จะเป็นของแป้งหอมไม่ใส่ผักนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไข่เจียวใส่หอมญี่ปุ่น ที่มันจะเป็น
ต้นหอมใหญ่
ใกล้หมดแล้ว
ที่มันจะเป็นต้นหอมใหญ่ๆอะค่ะ เนี่ยอร่อยมากๆหวานมากเลยนะคะ หอมนุ่มจริงๆเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นผักดองของญี่ปุ่นทำอร่อยมากๆเลยอะ
อันนี้แกงส้มของเรา
ค่ะ
食べ物の説明か。
そうそうそう
อร่อย
うん、まあまあまあ。
โอโคโนมิยากินี่แป้งนุ่ม
お好み焼きっていうのは日本語だね、今。
ๆแป้งนุ่มเหนียว
อืม
ก็เลยค่ะแป้งก็นุ่ม
ไทยโงไนกะ นี่ก็โงนะเจ้าเนาะอะไรนะ
เนี่ย
ああ、
น้องแป้งว่าอะไรนะ
อันนี้แป้งก็นุ่ม
ああ、お好み焼きないの。
เหนียวไหม
อืม
ใช้ได้ไหมอืมดีมาก
อร่อย
うん、うん、อร่อย。わかります。
อืม อืม
เข้าใจเขาบอกพูดว่าอร่อยเข้าใจเขาบอก
อร่อย。Japanese。わかります。
อืมเขาบอกเข้าใจเข้าใจ
わかるかな。อร่อย。 Japanese。おいしい。
โออิชิ